อาคารครูอยู่ด้านซ้ายมือ ไหว้ครูบุรพาจารย์กันนะครับนะ
ทิพย์อยู่ อย่าลืมว่าการที่เราสักยันต์ มันเป็นกายทิพย์หรือพลังทิพย์อยู่ครับ เหมือนกับโทรศัพท์หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สองเว้นจากนะครับนั่งนิ่งๆท่านไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับลมหายใจเข้า
เป็นการมงคลต่อตัวท่านเอง นะครับอันดับแรก อันดับที่สอง
แล้วเรียกอีก
ดูจะไม่ไหวแล้วนะ
นะ กรมประธานข้ามเลยครับ ครับต้องไปด้านหลังครับ
ใช้ให้เต็มที่ไปก่อน
เราลูกศิษย์หลวงพ่อเดียวกัน
นั่นแหละอยู่
นะเวลายังเหลือเยอะ
หายใจแล้ว
ทุกสื่อมวลชน ทุกสื่อมวลชนนะครับขบวนโอ้ยสายนี้นะ วัดสามน้ำนะไปเจอกันนะ นะครับก็วันนี้มีโอกาสมาถ่ายทำที่วัดบางพระนะ ถ้าคนคิดอยู่ตลอดเวลายังไงของก็ไม่ขึ้นนะถ้าเรายังคิดอยู่ยังจิตใจวอกแวกอยู่ยังไงก็ของไม่ขึ้นด้านข้างระวังนิดหนึ่งนะ เพราะว่าด้านนี้มันอันตราย เจ้าหน้าที่เขามองไม่เห็นนะถ้ามันของขึ้นมาอะไรขึ้นมาก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลูกเด็กเล็กแดงก็ช่วยดูแลด้วยนะ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าช่างภาพถ่ายรูปเสร็จก็เรียนเชิญนะครับลงข้างล่างแล้วก็ มุมที่เหมาะที่สุดก็คืออยู่หลังโต๊ะขาว แล้วคนไหนของขึ้นมาเราอยากจะถ่ายอะไร นะครับนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเดี๋ยว จะ มาแล้วอันนี้มานิ่งๆนะ มานิ่งๆนะเสือเพ่น เสือเพ่นนี่เป็นสัญลักษณ์ เสือตีนโต เสือผู้ นะหลวงพ่อเปิ่นท่านชอบเสือ
เพราะฉะนั้นลูกศิษย์หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาต เป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อ ตามที่เราท่านทั้งหลายก็คงจะรู้
เรียกกายทิพย์ครับ กายทิพย์ จิตใจของเราอาจจะส่งออกไปถึงที่บ้านบ้างที่ไหนบ้างที่อื่นบ้างนะ เรียก นะแสดงว่ากายทิพย์พร้อมครับถ้ากายทิพย์พร้อมมันจะขึ้นเลยนะ ขอด้วยบุญญาบารมีของเทพที่ประจำตัวของข้าพเจ้า ขอให้เสือเป็น ด้วยแสดง ครับเสือเป็น ครับ ปุลุสุปุ ปุลุสุปุ ปุลุสุปุเสือเป็นปุลุสุปุ บารมีของหลวงพ่อเป็น
ทุ่มโห ขออำนาจบารมี เทพเจ้าที่อยู่ในตัวของข้าพเจ้ากุลุสุโก กุลุสุโก กุลุสุโกเสีย เสีย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ จงแสดงอิทธิฤทธิ์เดี๋ยวนี้กุลุสุโกกุลุสุโก กุลุสุโกกุลุสุโก กุลุสุโก สาธุ สาธุ สาธุเอาพ่อเสือแม่เสือนั่งที่ก่อนนะพ่อเสือแม่เสือ
นะครับดูลมหายใจเข้าออกครับปฏิบัตินะครับฤาษีโดยเฉพาะฤาษีนั้น นะครับถ้าเรานั่งสมาธิได้หนึ่งฌานสอง ฌานสามและฌานสี่ ฌานหนึ่งนั้นประกอบด้วยวิตกวิจารปีติสุขแล้วก็เอตคตา รถเข็นครับระวังรถเข็นครับรถเข็น ครับครับระวังด้วยครับเอาพี่น้องเปิดทางให้คน ผู้สูงอายุด้วยครับใจวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกัน มาคารวะ หลวงพ่อ ที่ด้วยกัน นะ ประการแรกกราบคารวะสังขารหลวงพ่อเปิ่น ประการที่สอง มากราบหลวงพ่อ นะครับที่นั่งเสือ นะครับแล้วก็ที่สี่มากราบที่วิหารจตุรมุข นะครับอดีตเจ้าวาดหลวงปู่หิน แล้วก็ที่ห้า นะครับ ประธานฝ่ายสงฆ์หลวงพ่ออามจะมากราบนมัสการหลวงพ่อเปิ่น นะครับเวลา 9 นาฬิกานะครับ 9 นาฬิกา ในช่วงนี้ ท่านที่ยังไม่ได้คารวะบูชาครู นะครับ
พ่อสำอาง นะผู้เป็นเจ้าวาดพร้อมด้วยพระเถระ ชั้นผู้ใหญ่ เขาจงไว้ที่สังขารหลวงพ่อเปิ่นก่อนแล้วออกมาจากกุฏิหลวงพ่อเมื่อนั้นแหละครับนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบังเกิดขึ้นอย่างก็ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ ทุกท่านหลับตาภาวนา หลับตาภาวนาตั้งจิตเอาไว้นะหลับตาภาวนาตั้งจิตเอาไว้ครับทรัพย์สินของมีค่าเก็บให้ดีนะครับ นาฬิกาของใครหล่นมารับได้ที่ประชาสัมพันธ์นาฬิกาที่เปิดไว้หนึ่งช่องนะครับนะแจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ ตอนนี้หาที่นั่งสำรวมกาย วาจาใจ ภาวนาไว้ในใจ นะแล้วนะหลวงพ่อมาแล้วนะครับนะหลวงพ่อเปิ่นด้วยญาณบารมีของท่านนะหลวงพ่อพระครูอนุกูลพิสารถอดหมวก ปุกร่มถอดหมวกได้เลยครับตอนนี้ นะ หลวง
ท่านนั่งลงครับ ครับลำดับต่อไป หลังจากที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะอาจารย์สั่ง นะครับพระอาจารย์มหาสมชาย พระอาจารย์ตั๊กพระอาจารย์หมีพระอาจารย์นัทพระอาจารย์โบและพระอาจารย์เอนะครับครูสักยันต์ ขณะนี้ได้ จุดธูปบูชาบอกเล่า90นะครับองค์หลวงพ่อเปิ่น ทิตาคุโนเสร็จเรียบร้อย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญจิตตภาวนา10 นาทีก่อน ของต่างๆก็จะเบาบางลงนะ นั่งตรงหายใจลึกๆยาวๆนะครับ 3-4 ครั้ง นอกจากนี้ พิธีไหว้ครูวันที่ 23 มีนา
ปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรัมมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรม
สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา
บูรพาจารย์ ว่าตามพร้อมๆกัน ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิ สังฆังปสิทธิ ภูอาจาริยัง ปสิทธิ อัคระ เลขะ ยันตัง ปสิทธิเมโหตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า คุณพระฤาษี108คุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเปิ่น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตบริเวณวัดนี้ ขออัญเชิญ ลงมาในมณฑลพิธีนี้ บูชาครู ขออัญเชิญ อันตบะ เดชะ บุญญาบารมี ที่ประสิทธิ์ประสาทพร ความเป็นสิริมงคล ความสมบูรณ์พูนผล ไปด้วยลาภยศ สรรเสริญสุข ความแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง ความมีเสน่ห์เมตตา มหานิยม คนชมคนชอบ ประกอบธุรกิจการงานใดๆจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด ลำดับต่อไป ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้า ไม่มีเจตนาก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย กรรม ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยเถิด ส่วนพระจิตตากัน เหมือนกับ ที่สร้าง สักเสร็จเรียบร้อยแล้ว มนต์คาถาต่างๆอักขระต่างๆจะศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม ให้ใจของเรานั้นได้สะอาดบริสุทธิ์ นะครับเป็นที่ทุกคนต้องผ่าน นะครับคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ กับหลวงพ่อกับครูบาอาจารย์ นะครับเป็นสิ่งที่ ถ้าใครยึดมั่นก็ตาม เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆา ด้วยบารมี ด้วยวาสนา
ร้อน ตอนนี้เป็นไร ได้
จิตบอกให้หลวงพ่อเปิ่น ทำงานในมณฑลพิธีแห่งนี้ด้วย เอาช่วยกันจับไปด้วยจับไปด้วยระวังนิดนึงระวังนิดนึง นะ จับไปด้วยจับไปด้วยนะครับนะเอาลูกศิษย์รอทางหลวงพ่อหน่อยไม่ต้องลุกรอทางนั่งประนมมือเฉยๆรอทางนั่งประนมมือเฉยๆนะครับนะ ตอนนี้ โอ้โห เอาช่วยกันจับนิดนึงระวังระวังทิศตะวันออกทิศตะวันออกมาแล้วนะ ทิศเหนือ ทิศเหนือทิศเหนือระวังให้ดี ระวังให้ดีครับแต่ช่วยกันจับนิดหนึ่งนะ นี่คืออากัปกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นนะในวันประกอบพิธีกรรมพิธีการในวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งนะ จับไว้นิดหนึ่งจับไว้นิดหนึ่งนะ ยังไงกระทบกระทั่งกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะกระทบกระทั่งกันก็ขออภัยด้วยนะเราติดครูบาอาจารย์เดียวกันต้องให้อภัยโอ้โหนี่เสือรุ่นแรกนะข้างหน้านี่เสือรุ่นแรกเลยนะ
ทุกคนอธิษฐานจิตครับสิ่งที่ท่านปรารถนา
ขอลูกมาในงาน
ท่านจะประสบความสำเร็จตั้งแต่วันนี้เวลานี้เป็นต้นไป
พิธีวันนี้ขอให้มีความ สุขความเจริญ คิดอะไรขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างได้ นึกเงินให้เป็นเงินนึกทองให้เป็นทอง
ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ